ส้มตำปู สวัสดีครับพี่น้องไปสุขุสุขครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวยะกลับมาแล้วครับนี่นะครับวันนี้ได้เมนูนี่พี่น้องครับผมอ่าเป็นเมนูส้มตำปูนาพี่น้องนี่เป็นปูปลาร้านะครับแต่ว่าเป็นปูนาพี่น้องผม ขุดมาเองนะครับของฝากจากกาฬสินธุ์นี่นะครับผักกาดผักแกมพี่น้องผมก็จะเป็นอ่าผักกาดขาวนะครับแล้วก็มีกะหล่ำมีแตงอ่ะ วันนี้นะครับบ่าวยะก็จะกินกับขนมจีนพี่น้องอ่ะ นี่พาพี่พน้องนะครับกินกับขนมจีนนี่แซ่บๆโอ้ นี่ อืมเป็นโลเลยอย่างนี้แหละโอ้ ได้พี่น้อง หมดแน่นอนบ่ายะอ่ะ ไม่ต้องอะไรใหญ่ฮะพี่น้องครับผมพาพี่น้องลงมือทานครับผมอืม อืมขออนุญาตพี่น้อง ปูพี่น้องปูปู นี่นะครับปูตำปูใส่โอ้ย ขออนุญาตลองก่อนนะครับ อืม เสียงกรอบปู อืม หอม หอม โอ้ มะเขือเทศ อืม อ๋อ ดูจากสีสันพี่น้องเผ็ดแน่นอน บ่าวยะเป็นคนที่กิน ส้มตำกับ มะเขือเทศเยอะนะพี่น้อง อืม อ่ะ คำใหญ่ อืม แซ่บ นี่พี่น้อง <coughs> ปูล้วนๆนะครับนี่นี่นี่ปูพี่น้อง หน้านี้เกี่ยวข้าวนะพี่น้องเกี่ยวข้าวเสร็จ ปู ปูมันก็จะ มีนะครับ ก็ยังล่ะ ทำรู ทำรู <coughs> ขุดรูปู เห็ดขวยเนาะอ่ะพี่น้อง อืม อ่ะ อืม พี่น้อง ส้มตำกับปู อืม เผ็ดมากนะครับ ดูแค่สีก็รู้พี่น้อง นี่โอ้ ส้มตำปูนา นี่พี่น้องอืม อ่ะ อืม อืมกรอบ หอม แต่ถ้าเกิดบางคนที่เขาไม่กินเขาก็จะบอกว่ามันมันเหม็นนะพี่น้อง ปูมันจะมีรสชาติของมันเองนะครับพี่น้อง จะมีกลิ่นมีรสชาติของเขาเอง อืม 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 อร่อยเนาะ อืม อืม ทำยังไง อืม โอ้ยพี่น้องเผ็ดแท้ อืม โอเคพี่น้อง สำนีครับผมพี่น้องเผ็ดแห้งสบายดีสวัสดีครับผมไปครับ